ชื่อนายชาติเจริญยิ่งครับ
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับ
อ่าอยู่บ้านไหนครับ
เป็น
โอ้มีหน้าหลายบันไดครับเนี่ย
ยังครับ
มีหน้าหลายบันได
ได้แล้วครับที่ที่กูอะไรครับ
โอ้มีหน้าหลายบันไดครับเนี่ย
ยังครับ
มีหน้าหลายบันได
ได้แล้วครับที่ที่กูอะไรครับ นี่ก็อยากให้ทางรัฐบาลมาช่วยดูแลในการ ที่ว่าให้ราคาข้าวมันดีขึ้นนะครับ เหมือนที่รัฐบาลเคยทำทำมานี่ก็จะเป็นผลดีสำหรับเกษตรกรนะครับ ทุกท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลดีที่สุด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างการ ที่วัตถุทุกทุกอย่างไม่ว่าแต่ค่าน้ำมันค่าน้ำมันอะไรก็แพงนะครับ มันก็รัฐบาลทุกวันจะ save เรื่องจะช่วย ค่ารถเกี่ยว ก็คุ้มไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำมันก็ขึ้น รัฐบาลก็ประกาศขึ้นทุกวันทุกวัน นี่ก็ค่าเกี่ยวค่าอะไรก็ จะทำตามนโยบายก็ทำไม่ได้ครับ อันนี้ก็ก็เห็นใจกันทุกคนนะครับไม่ว่าแต่เจ้าของรถเกี่ยวไม่ว่าแต่อะไรอันนี้
รถเกี่ยวไร่เท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่ละห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบบ้างแล้วแต่ มันอยู่ที่ข้าวว่าข้าวมันจะล้มจะล้มหรือจะอะไรถ้าข้าวล้มนี่ก็รถจะเดินช้าครับ จะเดินช้าแล้วก็ ไร่นึงก็ ใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมง ถ้าข้าวยืนอย่างนี้ก็ไร่นึงก็แป๊บเดียวครับ
ครับ
ถ้าสามสี่ไร่ก็ข้าวยืนยืนก็เกี่ยวประมาณ ชั่วโมงนี้ก็เสร็จ ห้าหกไร่ ถ้าข้าวยืน ถ้าข้าวล้มก็เกือบทั้งวันครับ จะเปลืองค่าน้ำมันตรงนี้ แต่ก็นี่ก็เห็นใจเจ้าของรถนวดเหมือนกัน ที่รัฐบาลก็คุมว่าจะอยากจะให้ช่วยกัน ว่าจะให้เจ้าของรถเกี่ยวนี่ ไอ้ ลดราคา แต่ก็เจ้าของรถเกี่ยวก็ เจ้าของนาก็เห็นใจนะบางทีก็ข้าวก็ล้มก็ เห็นใจเกี่ยวกว่าจะ เสร็จแต่ละไร่แต่ละไร่เนี่ยก็โอ้โหกินเวลาเยอะ
โอเคครับ
โอเค ครับ